สวัสดีค่ะ เริ่มนับถอยหลังจะสิ้นปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ปื้มนะคะจะมาแนะนำตัวรถ1รุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นแคปนะคะ รุ่น S นะคะ ปี 2024 นะคะ คันที่อยู่ข้างหลังพี่ปื้มคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวค่ะ วันนี้ที่เราแต่งโชว์นะคะ จะแต่งโชว์พร้อมกับแม็กเลนโซจ้า เดี๋ยวยังไงปื้มพามาดูจ้า แคป S นะคะก็หล่อได้ด้วย คันนี้ เป็นแม็กเลนโซนะคะ วันนี้เราแต่งโชว์ที่โชว์รูมเลย แล้วก็จอดโชว์ที่นี่เลย อันนี้จะเป็นล้อนะคะทั้ง อันนี้นี่เลนโซอย่างหล่อ ยางจะเป็น 255 50 R18 4 เส้นเลยนะคะ อันนี้เราแต่งโชว์ที่โชว์รูมให้ดู บริเวณกว้างๆแต่ภายในพี่ปื้มไม่ได้เปิดให้ดูนะ เพราะว่าให้ดูหลายคลิปแล้วแหละภายในคันนี้ก็เลยจะมา request ก็คือคันนี้แต่งแม็กเลนโซแล้วก็หล่อยังไง ให้ดูเป็นแบบแผ่นกว้างๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบลายนี้นะ เราก็มีให้เลือกอีกหลายลายตะกล้องแผ่นที่เลนโซ่เลยนะคะ จะนางแบบไหม นางแบบไม่ค่อยสวย อันเนี้ย ได้ทั้งรุ่นยกสูงแล้วก็รุ่นเตี้ยเลยนะคะ อยากได้แบบไหนพี่ปื้มจัดให้เลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะแม็ก ที่ โชว์ที่โชว์รูมนะคะ อยากได้ลายไหนก็บอกพี่ปื้มได้เลย วันนี้นะคะพี่ปื้มก็ต้องไปเคลียร์เอกสารแต่งรถให้ลูกค้าต่อแล้ว ถ้าใครสนใจยังไงก็ inbox มาหาพี่ปื้มได้เลยจ้า